สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้ก็มาเจอกัน ค่ำมืดปืดตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เวลา 18 นาฬิกา ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ ที่โบกำลังบันทึกวิดีโออยู่ตอนนี้นะคะ ก็ค่ำไวซะเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้ สำหรับวันนี้โบก็จะมาตอบคำถามนะคะ หรือว่าไขข้อสงสัยสำหรับมือใหม่นะคะ อยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือการ หาซื้อแหล่งหาซื้ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็ขนาดของกล่องโฟมนะคะ ที่จะใช้แล้วก็ จะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ สำหรับ ท่านที่ถามมาเยอะๆนะคะ จะมี 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ที่โบได้รับคำถามมานะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นท่านที่กำลัง จะลองปลูกเพื่อเอาไว้ทานเองที่บ้านนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นท่านที่กำลัง จะปลูกเพื่อหารายได้เสริมนะคะ ก็คือปัญหาแรกๆนะคะ หรือว่าข้อกังวลข้อสงสัยแรกๆที่ถามโบนะคะ ก็จะมี 2 อย่างด้วยกันที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือแหล่งจัดหาซื้ออุปกรณ์ แล้วก็ขนาดของกล่องโฟมที่ใช้นะคะ ว่าจะใช้แบบไหนดีจะใช้ยังไงดีถึงจะคุ้มนะคะ แล้วก็ปลูกได้เยอะนะคะ เดี๋ยวโบวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
หัวข้อที่1นะคะการหาอุปกรณ์นะคะมือใหม่ของเรานะคะไม่รู้ว่าแหล่งซื้ออุปกรณ์ซื้อตรงไหนได้บ้าง แล้วก็ราคาอุปกรณ์นั้นมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะถ้าเราแบบอยากได้ราคาถูกจริงๆเราก็ต้องซื้อในปริมาณที่เยอะๆนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งทุนไว้สำหรับตรงนั้นนะคะ แหล่งที่โบหาอุปกรณ์ได้ง่ายที่สุดตอนแรกๆที่โบเริ่มปลูกเลยนะคะ ก็คือแอปสีส้มนั่นเองนะคะ หรือว่าแอป Shopee นะคะ เพราะว่าที่โบเลือกตรงนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เปรียบเทียบราคาอุปกรณ์ได้หลายๆร้าน พร้อมกันนะคะ เราก็หยิบใส่ตะกร้าไว้หลายๆร้าน แล้วเราก็มาเลือกดูนะคะว่า ร้านไหนถูกร้านไหนแพงนะคะ ร้านไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วเราก็เอาราคามาเปรียบเทียบกันดูนะคะ หรือว่ากลัวไม่ตรงปกกลัวแบบได้ของไม่ ตามตรงที่สเปคต้องการนะคะ เราก็ไปดูที่จำนวนชิ้นที่เขาขายก็ได้นะคะ เขาจะมีข้างล่างไว้ว่า เขาขายได้กี่ชิ้นกี่ชิ้น ถ้าเขาขายได้เยอะๆแสดงว่าร้านนั้น คนน่าจะนิยมสั่งมากกว่านะคะ แล้วก็ ไปดูตรงที่เขารีวิวให้ก็ได้นะคะ ในแอปตรงนี้ว่าเขารีวิวให้ยังไงโอเคหรือเปล่าส่งจริงส่งไวไหมนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องการตรงปกหรือเปล่านะคะ ถ้า เราพอใจร้านไหนเราก็ค่อยกดสั่งเอาร้านนั้นได้เลยนะคะ ซื้อเอาได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะ อาจจะเป็น คุณตาคุณยายนะคะที่ดู YouTube แต่ว่ากดซื้อไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ เข้าไปใน Facebook ในบุ๊กของเรานะคะ แล้วก็ search เลยว่า ขายอุปกรณ์ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ โบก็ไม่อยากจะแนะนำเป็นร้านนั้นร้านนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าโบก็กลัวว่า มันจะไม่ตรงปกนะคะ แต่ ก็ให้ดูกับ เพจที่น่าเชื่อถือได้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเพจโบก็ไม่ค่อยได้สั่งซื้ออะไรนะคะ ถ้าเป็นกล่องโฟมนะคะ ถ้าแถวบ้านเราหาไม่ได้จริงๆนะคะ ตามตลาดนัดนะคะ ตามกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารสดนะคะ ก็ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่าซื้อขายกล่องโฟมมือสองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเขาจะมีกลุ่มที่พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาลงขายไว้ตรงนั้นนะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ ว่าใครจริงใครปลอมแล้วก็ดูเช็คเครดิตพ่อค้าแม่ค้าด้าน หน้ากลุ่มก็ได้นะคะ ก็จะมีหลายเจ้าเลยนะคะ หลายราคาให้เลือกซื้อนะคะ ทีแรกน่ะโบว่าจะเอามาขายอยู่นะคะ พวกกล่องโฟมพวกอะไรประมาณนี้ แต่ทั้งด้วยเวลา ระยะทางที่โบจะไปส่ง แล้วก็รวมถึงค่าส่งด้วยนะคะ ค่าแพ็คสินค้าต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ แล้ว ที่สำคัญเลยก็คือเวลาที่โบกลัวมันไม่พอแล้วกลัวจะขาดตกบกพร่องตกหล่นส่งช้าอะไรประมาณนี้นะคะ โบก็เลย ชะลอตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่านะคะ ก็คือชะลอไว้อย่างไม่มีกำหนดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้อะไรอะไรมันลงตัวกว่านี้โบอาจจะนำมาจำหน่ายให้ก็ได้นะคะ ส่วนราคาของกล่องในกลุ่มนะคะ ถ้าเป็นกล่องปลานะคะ กล่องปลาแซลมอนนะคะ จะตกอยู่ที่กล่องละ 50 ถึง 70 บาทนะคะ อันนี้ก็คือราคาปกติเลยนะคะสำหรับมือใหม่เข้าไปดูอาจจะแพงจังเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มก็ราคาประมาณนี้รวมส่งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือราคาปกติที่สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ส่วนกล่องกุ้งนะคะ ก็จะตกอยู่ที่กล่องละ 30-40 บาทนะคะ อันนี้ที่โบพูดมาก็คือจะเป็น ราคาที่เขารวมส่งแล้วนะคะ ส่วนมากเขาก็จะขายเป็นแพ็คกันเป็น แพ็ค3กล่อง เป็นแพ็ค5กล่องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครหาได้ถูกกว่านี้นะก็ชี้พิกัดให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยกันนะคะ ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก็บอกไว้อีกครั้งนะคะว่าโบไม่ได้จำหน่ายกล่องโฟมนะคะ ไม่ได้จำหน่ายกล่องนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกถ้วยปลูก ฟองน้ำเมล็ดพันธุ์อย่างนี้นะคะ ก็หาซื้อในแอป Shopee ก็ได้ก็จะได้ราคาถูกกว่าโบอีก เพราะว่าโบก็ซื้อมาใช้ที่สวนอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าโบจำหน่ายก็อาจจะราคาแพงหน่อย เพราะว่าโบก็ไม่ได้เยอะๆซื้อไว้เยอะๆแบบที่เขาเอามาขายโดยตรงเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาทางเพจก็ได้พวกถ้วยปลูกฟองน้ำเมล็ดพันธุ์เนี่ย หรือว่าเป็นธาตุอาหารปุ๋ย AB อย่างนี้โบก็มีแบ่งจำหน่ายให้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ราคาแพงเกินไปนะคะ ก็ยังสามารถอยู่ใน ยังอยู่ในราคาปกติที่เขาซื้อขายกันนะคะ อาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่าก็แค่นั้นเองนะคะ ถ้า เราพอใจที่ไหนแล้วก็ค่อยสั่งซื้อที่นั่นนะคะสำหรับปุ๋ย AB นะคะ ในราคาในท้องตลาดก็จะมีทั้งถูกและแพงแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็หาซื้อได้ตามงบประมาณนะคะ จะมีทั้ง เป็นแบบแห้ง แล้วก็แบบเป็นน้ำที่เขาผสมมาเลยก็มีจะตกอยู่ที่ลิตรละ 50-60 บาท หรือว่า 90-100 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็จะราคาถูกราคาแพงแตกต่างกันไปตามแพ็กเกจที่เขา จัด ให้เรานะคะ แล้วก็ตามระยะทางการขนส่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ปุ๋ยแต่ละสูตรแต่ละเจ้าอาจจะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางสูตรอาจจะใช้ตัวนี้น้อยกว่า บางสูตรใช้ตัวนี้เยอะกว่านะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราก็ลองซื้อมาทีละเล็กทีละน้อยมาหลายๆเจ้านะคะ ค่อยๆซื้อว่าตัวไหนเหมาะกับเรา ตัวนี้เหมาะกับเรา เราต้องการ ปลูกผักเป็นเราต้องการปลูก ผลไม้ที่เป็นผักผลไม้ที่เป็นลูกอย่างเช่นมะเขือเทศพริก เมลอนอะไรประมาณนี้ แล้วก็บอกเขาว่าเราจะเอามาใช้ปลูก พืชผลที่กินผลนะ หรือว่าเราจะเอามาปลูกผักสลัดเป็นผักไทย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาจะได้แนะนำให้เราถูกนะคะ หรือใครสนใจที่จะใช้สูตร ที่โบใช้อยู่ก็โบก็มีแบ่งจำหน่ายให้นะคะท่านสำหรับท่านที่สนใจแต่ว่าโบมีเฉพาะแบบแห้งนะคะ ขนาด5ลิตรที่จะต้อง นำไปผสมน้ำเองนะคะ ก็คือหลายๆท่านทักเข้ามาว่า ระหว่างปุ๋ยแบบน้ำกับปุ๋ยแบบเม็ดเนี่ยเหมือนกันไหมนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ แค่ว่า ปุ๋ย แบบน้ำเราเอามาใช้ได้เลยนะคะ แล้วปุ๋ยแบบแห้งเราต้องมาผสมน้ำละลายน้ำก่อนเราถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าท่านที่อยากปลูกเยอะๆอย่างเงี้ยโบแนะนำให้เป็นแบบแห้งมาผสมเอาเองดีกว่านะคะ เพราะว่าแหล่งน้ำที่เราผสมปุ๋ยละลายปุ๋ย มันก็จะได้เป็นแหล่งน้ำเดียวกับที่เราใช้นะคะ โบคิดว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> โบคิดว่าอย่างนั้นอาจจะถูกหรือผิด ก็ไม่รู้นะคะ แต่โบคิดว่าอย่างนั้นว่าแหล่งน้ำที่เราใช้ผสมปุ๋ยของเรา เพื่อที่จะมาใช้ปลูกในกล่องเนี่ยโบคิดว่ามันจะดีกว่านะคะ แล้วก็หัวข้อที่2นะคะ มือใหม่ของเราจะสับสนเรื่องขนาดของกล่องโฟมนะคะ ว่าเราจะใช้ขนาดไหนดี จะคุ้ม ถ้าใช้แบบนี้จะคุ้มหรือเปล่านะคะ เติมปุ๋ยเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ เขาจะนิยมใช้กันอยู่สองขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นกล่องปลาแซลมอนแล้วก็กล่องกุ้งนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนก็วัดจากข้างในนะคะ จะได้ขนาด 33คูณ72คูณ18นะคะ ใส่น้ำเต็มๆนะคะ ได้ 42 ลิตรนะคะ อัตราส่วนปุ๋ยที่ใช้ถ้า3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ กล่องปลาแซลมอนจะใส่ปุ๋ยอยู่ 126 ซีซีนะคะ สำหรับกล่องกุ้งวัดจากข้างในจะได้ 34คูณ49คูณ15จะใส่น้ำได้ 24 ลิตรนะคะ ถ้าอัตรา ส่วนปุ๋ยที่ใช้คือ3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร แสดงว่ากล่องกุ้งจะใส่ปุ๋ยอยู่ 72 ซีซี อันนี้ก็คือขนาดที่เติมน้ำเต็มๆกล่องเลยไม่มีเว้นที่ว่างไว้เลยนะคะ ก็คือขนาดนี้ แต่ว่าขนาดกล่องแต่ละใบอาจจะมีขนาดคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะคะ อาจจะแตกต่างกันทางความลึกความยาวความกว้างอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะแตกต่างกันแค่ ประมาณ 2-3 เซนติเมตรแค่นั้นนะคะ แล้วมือใหม่ ก็จะสงสัยว่าตกลงกล่องขนาดนี้นี้นี้นะคะ จะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่กันแน่นะคะ ถ้าตามวิธีของโบนะคะ ถ้า จะจำให้ง่ายๆเลยโบจะไม่จำจำนวนลิตรข้างหลังเขาโบจะจำแค่จำนวนเต็มๆของเขาเลยก็คือกล่องปลา 40 ลิตร ใส่ปุ๋ย 120 ซีซีนะคะ กล่องกุ้งใช้น้ำ 20 ลิตร ใส่ปุ๋ย 60 ซีซีนะคะ ก็คือใครจะทำแบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ใครจะทำแบบโบก็ได้นะคะ เพราะว่าโบก็ ใช้อัตราส่วนเท่านี้เลยก็คือคิดง่ายๆเลยไม่ต้องคิดปลายของเขามันจำยาก <laughs> ก็ให้สังเกตอาการ ของผักของเรานะคะ ถ้าเขาใบเหลืองก็ให้คิดเป็นอันดับแรกเลยว่าปุ๋ยเขาไม่พอนะคะ เราถึงค่อยๆเติมปุ๋ยเข้าไปอีกนะคะ หรือว่าถ้าใบเหลืองแล้วมันแก้ไม่หายจริงๆ เราถึงจะมาวิเคราะห์กันอีกทีนะคะ แต่ถ้าอยากให้วิเคราะห์ได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ต้องมีปากกาหรือว่าเป็นเครื่องวัด ค่า EC มาใช้นะคะ เราจะได้คำนวณ จำนวนปุ๋ยที่จะเติมลงไปได้ถูกต้องแล้วก็พอดีนะคะ ใครที่จะไปหาซื้อก็ในแอปสีส้มเหมือนเดิมนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยว่าปากกา วัดค่า EC หรือเครื่องวัดค่า EC นะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท120 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะโบก็จะ มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากให้โบทำคลิปเรื่องอะไรก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ เพราะว่าในแต่ละอย่างที่เราจะทดลองมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลากว่าจะเห็นผลนะคะ ก็ คอมเมนต์ไว้เลยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะโบก็จะได้ไปหาข้อมูลต่างๆ เพื่อรวบรวมไว้ทำคลิปให้มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังได้ง่าย ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมและก็รับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ